สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัด NSR เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กัน ของน้องนะครับของน้องจาก น่าจะเป็นร้อยเอ็ดนะครับ คันนี้ก็จะมาทำสีมาจัดสภาพแต่ว่า ก็ยัง <coughs> ยังยัง ไม่แน่ใจว่าจะทำทั้งคันหรือว่าทำแค่สีกับเครื่องนะ ก็มาดูก่อนเพราะว่าผมจะเริ่มทำสีชุดสี ก่อนนะครับ เพราะว่าชุดสีมันต้องทำอยู่แล้วเพราะว่านี่ น้องไปล้มมาก็มีแตกนะครับ ก็แตก อันนี้ถลอกตัวนี้แตก นะครับแตก หน้ากากก็แตกไป แล้วก็ ถ้ารื้อออกมาก็จะเห็นชัดว่าอะไรเสียหายนะครับ อันนี้ก็จะ ดูคร่าวๆก่อน พวกหน้ากากพวกชุดสีตัวไหนที่มันแตกเยอะแตกมาก หักไปเยอะก็อาจจะต้องหาซื้อ มาทำสีใหม่นะครับ พวกหูอะไรต่างๆที่มันหักเยอะๆนี่อันนี้มันไม่ล็อกแล้ว นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ดูคร่าวๆก่อน คันนี้น้องเคยมาจูนกับผมอยู่นะครับเคยมาเช็คเครื่องกับผมอยู่ตอนนั้น ที่ว่าวิ่งไม่ออกนะครับก็ทีนี้น้องล้มมาก็ เดี๋ยวจะทำสีนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำสีชุดสีก่อน ทำสีถังน้ำมันด้วยนะครับ ก็ดูคร่าวๆก่อนนะว่าเสียหายตรงไหนบ้างก็เยอะอยู่ หูพวกหูต่างๆเนี่ยมันหักไปนะครับ ประมาณนี้โครงไม้เนี่ยอาจจะต้องได้ดัด เดี๋ยวต้องต้องดูก่อนมันมันเบี้ยวไปทางไหน เบี้ยวเยอะเลย เห็นไหมบางคนหน้ากับกับหน้ากากกันไปคนละ คนละ ทรงกันนะครับก็ต้อง เดี๋ยวต้องหาวิธีดัดนะครับ ถ้าดัดไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ สังเกตดูเห็นไหมครับหน้ากากมันจะเอียง โทรศัพท์มันก็ไม่เป็นใจ อันนี้ก็แตกเยอะเลยนะครับแตกเยอะเลยก็เดี๋ยว มันก็ซ่อมได้อยู่นะก็ซ่อมได้อยู่ ประมาณนี้นะครับก็ดูคร่าวๆก่อน คร่าวๆก่อน นี่ตอนนี้ก็มี แตกอยู่เดี๋ยวซ่อมเอาครับ ตรงนี้ก็ หักไป เดี๋ยวต่อ ตัวไหนที่มันไม่ได้ก็จะก็ต้องเบิก ไม่เบิกใหม่ก็มือสองนะหาสภาพดีๆมาทำสี เพราะว่าถ้ามันมันหัก จุดสำคัญเนี่ยมันจะเสียหายนะครับ ตรงนี้ก็ หัก ตรงนี้ก็ เดือยก็หักไป มันอ้านะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะเริ่มทำสีนะครับก็คร่าวๆดูคร่าวๆก่อน อันนี้น้องน้องอยากได้แดงขาวนะครับ แดงขาวเก้าหกนะครับมีเก้าห้ากับเก้าหกแล้วแต่จะเลือกนะครับ แดงขาว มานี้ดูคร่าวๆก่อน นะครับ ก็ถ่ายไว้ให้น้องดูน้องเจ้าของรถดูด้วยว่า สภาพนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ธรรมดางอไปเดี๋ยวค่อยเบิกใหม่อันนี้ก็หัก กระจกกระจกก็แตกไปตรงนี้ก็ มันมันโดนเข้าตรงนี้ โครงไม้มันก็เลยเสียนะเห็นเห็นโครงไม้ไหมมันพับเข้ามา อาจจะต้องได้เปลี่ยนใหม่ถ้าดัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูพวกขาไฟหน้าก็ ขาไฟหน้าหายไปแล้วหักหายไปแล้ว ไฟหน้า ขาไฟหน้า ใช่ไหมครับ ปกติมันจะต้องมีเหล็กยึดข้างบน เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนถ้าหน้ากากมันไม่ไหวก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามือสองมานะครับไม่มือสองก็เบิกใหม่ นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะ ประมาณนี้นะฮะดูคร่าวๆก่อน อันนี้ก็หักไปจุดใหญ่เลยตรงนี้ ตรงนี้จะซ่อมยากนะครับ เพราะว่ามันมัน เป็นหูยึด ถ้าซ่อมไม่ดีมันก็หัก ถามว่าไม่ดีไหมก็ซ่อมเต็มที่แหละแต่ว่ามันจะอยู่ไม่อยู่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวค่อยเบิกใหม่เบิกตัวนี้ มาทำสีนะ บางหม้อน้ำ โอเคครับก็คร่าวๆ พวกหมุดพวกอะไรนี่หักไปหมดเลยนะคันนี้ หมุดที่มันร้อยกับถังน้ำมันเนี่ย แล้วก็สีสีถังน้ำมันก็จะทำใหม่ ฝาถังฝาถังไม่ต้องก็ได้ แต่มีถลอกอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคอันนี้ก็คือ สภาพก่อนที่จะปั้นก่อนที่จะทำสีนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จุดสำคัญเลยถ้าเป็นหูหักแบบนี้มันจะ ต่อยาก อันนี้ก็ แตก ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวดูข้างล่าง กางเกงในก็ ฝั่งนู้นหูหักไปแล้ว ก็แตกเยอะเลย ก็เสียหายเยอะเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็ถอดหรือออกเช็ครายละเอียดว่าควรเปลี่ยนตัวไหนแล้วก็ควร ตัวไหนที่ทำสีได้ตัวไหนควรเปลี่ยนนะครับ โอเคครับผม ก็รีวิวคร่าวๆ ก่อนที่จะจัดสภาพ ครับก็ไว้เผื่อดูกันลืม อะไรต่างๆ ก็เผื่อเอาไว้ดูด้วยนะ ให้เจ้าของรถดูด้วยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวทำสีเสร็จยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีก ทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมช่างหยัดก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า กดติดตามไปด้วยนะคะ สวัสดีครับ